สวัสดีค่ะ สวัสดีชาว YouTube ทุกคนค่ะ แม่ตาลแม่เต่าซูคาต้านะคะ แม่ตาลมาอัปเดตน้องไข่วันนี้เจาะออกมาอีกแล้วจ้า ดูรอบๆตัวเขา แล้ว น้องคนนี้เขาใช้ขาดันออกมานะคะ บางตัวก็ใช้ปากเจาะเลยค่ะ ดูขาดูขาค่ะ มาแล้วขามาแล้ว ขาดันขาดัน พอเวลาเขาคลอดเสร็จเขาจะอยู่ เขาออกจากไข่อ่ะ เขาจะอยู่กับไข่แดง ใต้พุงเขาประมาณ สองสาม วันนะคะ แม่ก็จะเอาออกมาจากตู้นะคะ น้องน่าจะอยากออกมาเต็มที่แล้ว อุ้ยดูขา บลักกัก บางตัวเขาก็จะใช้ฟันหน้าเขาเจาะนะคะ บางตัวก็จะใช้ขา วันนี้น้องคนนี้เขาใช้ขาดู พี่ๆทุกคนดูขาเนาะ ขยับแล้ว ขยับแล้ว ขาเหมือนแม่ตาลเข้าไปทุกตัวแล้วค่ะเนาะ อุ๊ย อุ๊ย ลูกเต่าซูคาต้าแรกเกิด เจาะไข่มาแล้วหนึ่งฟอง เขาก็หลังจากนี้เขาก็จะทยอยทยอยทยอยกัน กันเทาะออกมานะคะ เจาะออกมา บางตัวก็ใช้ ฟันหน้ามั่ง บางตัวก็ใช้ขาแบบนี้ อยากจะออกมาจะแย่อยู่แล้ว ขาขาขา น่ารักมากเลย ดูขาขาขา ขาดัน ขาดัน ดูขาน้อง ฟองนี้น้องจะใช้ขาดันค่ะ ขาเบิ่มเลยจ้ะ ประมาณนี้แม่จะหมุนนะ เห็นไหม ดูขาหลัง เฮ้ย โอ้โหย อ้วนมาก ก็จะล้าวประมาณนี้ นี่ รอบๆ เขาจะดันของเขาออกมาแบบนี้ค่ะ แล้วก็เขาจะอยู่กับไข่แดงเขาประมาณ สองสาม วัน แม่ก็จะ เอาน้องมาอยู่คอกข้างนอกนะคะ นี่จะประมาณนี้ นี่ นี่ ไข่แดงก็จะอยู่ใต้นี้ เขาก็จะพยายาม ดันเขาออกมาเอง น้องๆก็เริ่มทยอยกันออกมาแล้วค่ะ ล็อตนี้ แม่ไข่เขาไว้วันที่หนึ่งธันวา อันนี้ก็สี่เดือนนิดๆแล้วค่ะ ได้เวลาที่น้องจะ ลืมตาดูโลกแล้ว ปึ๊บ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  แม่ตาลขอบพระคุณทุกการติดตาม ทุกการรับชมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน ให้กับแม่ตาลด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะ เดี๋ยวแม่จะอัปเดตน้องบ่อยๆนะคะ สวัสดีค่ะ